ค่ะ กิจกรรมแนะแนวค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 18 มิถุนายนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเคลียร์ภาระงานค้างทั้งหมด แล้วก็กิจกรรม วันนี้นะคะก็คือมีหนึ่งใบงานที่ต้องทำลงในหนังสือนะคะนักเรียน ทำลงในหนังสือนะคะวันนี้ งานทุกชิ้นทำลงในหนังสือหมดเลยตั้งแต่ทำมานะคะ งานนี้จะเป็นงานที่ 4 แล้วนะ งานที่ 4 แล้วนะคะ มีบางคนส่งงานมาแล้ว บางคนไม่ส่งเลย นักเรียนคะเล่มนี้ค่ะ
บางคนก็ส่งไม่ครบ
ใช่ใช่ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้ สีเขียว แสงครูอาจจะขาวๆไปหน่อย สีเขียวนะคะเล่มนี้ เดี๋ยวจะย้อนให้นะคะว่างานชิ้นที่ 1 อยู่หน้าอะไรบ้างนะคะ คนที่เพิ่งเข้ามาค่ะคณะเข้ามาแล้วนะ คนที่เพิ่งเข้าเรียนวันนี้วันแรกนะคะ ฟังนะ งานชิ้นแรกนะคะ จะเป็นงานของ ใบงานที่เท่าไหร่ ไหนบอกเพื่อนหน่อยใบงานที่เท่าไหร่ ครูต้องย้อนกลับไปดูในไลน์กลุ่ม
ใบงานที่หนึ่งครูหน้า10หน้า10ครับ
แต่ในไลน์ นักเรียนคะในโน้ตของไลน์กลุ่มจะมีงานอยู่นะ ว่ามีงานอะไรบ้าง เรื่องอะไรบ้างนะคะ นักเรียนเข้าไปดูได้เลย ครูยังไม่ได้แปะโน้ตไว้ให้ ก็คือใบงานที่ 1 เรื่องที่ 1 วันที่ 1 วันที่ 28 จะอยู่หน้า 3 กับ 6 ค่ะนักเรียน หน้า 3 กับหน้าที่ 6วันลนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนค่ะ หน้าที่ 3 กับหน้าที่ 6 นะ ใบงานแรกของวันที่ 28 หน้า 3 ถึง 6 3 ถึง 6 หน้าที่ 3 ถึงหน้าที่ 6 นะคะ ต่อไปค่ะ วันที่ 4 มิถุนาครั้งที่ 2 เมื่อกี้ 28 พฤษภานะ 4 มิถุนาค่ะ ครั้งที่ 2 หน้า 6 7 และ 10 ค่ะ จดไว้ด้วยนะ6 7และ10นะคะ ส่วนครั้งล่าสุดค่ะนักเรียน ครั้งล่าสุด ค่ะนักเรียนค่ะหน้าที่10มีคะแนนด้วยนะ ที่มันเป็นแบ่งเวลาให้เป็นมีคะแนนด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าที่11ไม่ใช่หน้าที่11วันที่11หน้า17กับ18ค่ะเป็นเรื่องโอเน็ตครั้งที่แล้วโอเน็ต แล้วครูก็ให้เราตามงานเก่า ครั้งที่แล้วนะคะ17 18นะคะครั้งที่แล้ววันที่11วันที่ ส่วนวันนี้ค่ะ จะขึ้นบทที่3คนมีเสน่ห์ค่ะ คนหล่อค่ะบทคนหล่อค่ะ บทที่3ค่ะนักเรียนอยู่หน้า20ค่ะ กิจกรรมที่ 3.1 นะคะเรียนรู้ทักษะชีวิตนะคะอยู่หน้า20วันนี้มีกิจกรรมให้ทำด้วยนะฟังดีๆนะคะ ทักษะชีวิตค่ะ หมายถึงความสามารถค่ะนักเรียนอันประกอบด้วยความรู้เจตคติและทักษะที่จัดการกับปัญหารอบๆตัวนะคะในสภาพสังคม ปัจจุบันและเตรียมพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคตนะคะเช่นปัญหาเรื่องเพศ เริ่มมีความรักพอเข้าสู่วัยรุ่นนี่นะคะบางคนต้องวางแผนให้ดีนะจะจีบคนนี้ดีจะชอบคนนั้นดีหรือจะเลือกคนไหนดีนะคะ อันนี้คือในเรื่องของเรื่องเพศแต่ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะผู้ชายก็เหมือนกันอาจจะแบบคบเพื่อนคนนี้ดีไหมเพื่อนผู้ชายคนนี้เป็นยังไงอะไรพวกนี้นะคะเราจะต้องวางแผนให้ดีนะคะ ต่อไปค่ะชีวิตครอบครัวตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้เข้าสู่ในภาวะที่เป็นอะไรอ่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรภาวะที่จะสร้างครอบครัวใช่ไหม ตอนนี้เราก็คือ
ยังไม่เป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่ตอนนี้ก็คือยังอยู่กับพ่อแม่อยู่ก็คือชีวิตครอบครัวในครอบครัวที่มีพ่อแม่แล้วก็พี่น้องของเรานะคะต่อไปก็คือสุขภาพ สุขภาพยิ่งช่วงนี้มีโควิดต้องวางแผนให้ดีนะแบบว่า ต้องมีทักษะในการปรับตัววางแผนในการใช้ชีวิตที่ดีนะว่าจะออกไปข้างนอกดีไหมช่วงนี้โควิดเยอะแยะ จะไปตรงนั้นจะเสี่ยงไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมสังคมต่างๆนะคะ บุคคลที่ได้รับการพัฒนาให้มีทักษะชีวิตและความสามารถ จัดการชีวิตให้ดำเนินไปในทางที่ถูกต้อง รู้จักหลีกเลี่ยงการประพฤติตนที่ส่งผลเสียต่อตนเองและบุคคลอื่นนะคะ รวมถึงรู้จักวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ที่เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ อันนี้คือความหมายของทักษะชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าองค์ประกอบของทักษะชีวิต มีทั้งหมดกี่ข้อ และนักเรียนฟังดีๆนะ องค์ประกอบทั้งหมดนี้จะเอาไปใช้ในการทำใบงานนะคะ เริ่มกันที่ องค์ประกอบแรก องค์ประกอบของทักษะชีวิตมีทั้งหมด 12 ข้อนะคะนักเรียน มีทั้งหมด 12 ข้อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่องค์ประกอบข้อที่ 1 ค่ะ ก็คือการคิดวิเคราะห์วิจารณ์นะคะ ก็คือความสามารถที่จะวิเคราะห์แยกแยะข้อมูลข่าวสารปัญหาและสถานการณ์ต่างๆรอบตัว คือถ้ามี องค์ประกอบข้อที่ 1 นี่คือถือว่าแบบ ได้เลยดีมาก คิดวิเคราะห์แยกแยะได้นะคะ ว่านี่คือเหมือนเช่นช่วงนี้ เราจะต้องเรียนออนไลน์นะ ต้องคิดให้ได้นะ ต้องเรียนออนไลน์ อยากเล่นเกมเดี๋ยวค่อยไปเรียนไปเล่นตอนพักเที่ยง หรือว่าตอนเลิกเรียนอันนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ความคิดสร้างสรรค์ คือ ความสามารถในการคิดออกไปอย่างกว้างขวางโดยไม่ติดอยู่ในกรอบนะคะ ความคิดสร้างสรรค์เช่นการทำงานเหมือนที่คุณครูให้ทำงานเรื่องของ ตารางที่เป็นเวลาค่ะ บางคน ลอกตามครู บางคน คิดเอง แค่คิดเองแตกต่างจากครูก็คือมีความคิดสร้างสรรค์แล้วนะคะนักเรียน ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ความตระหนักรู้ในตนเองนะคะ คือความสามารถในการค้นหา และเข้าใจจุดดีจุดด้อยของตนเองและความแตกต่างจากบุคคลอื่นนะคะ อันนี้ง่ายมาก รู้จักตัวเองนักเรียน รู้จักจุดเด่นของตัวเอง จุดด้อยของตัวเองก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะ และที่สำคัญค่ะนักเรียนอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ เรามีจุดดีของเรานะคะ เพื่อนเขาก็มีจุดดีของเขานะคะ จุดดีของเราเพื่อนเขาอาจจะไม่มีก็ได้นะ อันนี้คือนักเรียนห้ามเอาไปเปรียบเทียบกับเขาโดยเด็ดขาด เราต้องยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อนมีจุดดีเราก็ยินดีกับเขา เรามีจุดดี เพื่อนก็ต้องยินดีกับเรา เพื่อนมีจุดด้อย เราก็อย่าไปบูลลี่เพื่อน ใช่ไหมคะธนชาติ ใช่ไหม
ผมไม่เคยบูลลี่ใครครู
มีไหม
โกหก
แล้วเวลา
หรอไม่เคยบูลลี่หรอใช่หรอ
ใช
ไม่เค่
แล้วเวลาแบบอ่ะ
ย
ใช่หรอ
เรามีจุดด้อยแล้วเพื่อนมาบูลลี่กลับเราโกรธอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะ
ผมบูลลี่คนไม่เป็นครับผมเคยจะโดนบูลลี่ครับ
โกหกไม่เคยบูลลี่ผักเลย
ใช่หรอใช่หรอ
ดีแล้วดีแล้ว อ่ะต่อไปค่ะข้อที่สี่ความเห็นใจผู้อื่น นั่นแหละก็คือมาจากข้อเมื่อกี้แหละ สามารถเข้าใจความรู้สึกเห็นอกเห็นใจนะคะในบุคคลที่แตกต่างจากเรา บางคนเรียน
เห็นใจบ้างอาร์ตอย่าอวดแฟนมากนะ
ใช่ ใช่บางคนเรียน
อย่าอวดแฟนมาก
แหม
ชานนท์ครู
แหม
ชานนท์มันอวดผมไม่เคยครับ
อวดอะไรยังไม่มีเลย
อ่ะ
โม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 
เพิ่งโดนทิ้งเพื่อนกูเพิ่งโดนทิ้งเพื่อนกูเพิ่งโดนทิ้ง
กลัวอะไรคะทำไมพูดจาไม่เพราะเลย
เพื่อนกับผมเพิ่งโดนทิ้งครับ
ใช่ค่ะพูดจาเพราะๆหน่อย อ่ะต่อไปค่ะข้อที่ห้าความภาคภูมิใจในตนเองค่ะ ก็คือรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าและภูมิใจในความสามารถด้านต่างๆนะคะของตนโดยไม่มุ่งความสนใจไปแต่เรื่องรูปร่างหน้าตาหรือความสามารถทางเพศเพียงอย่างเดียวอันนี้คือเขาพูดมานะ อยู่ในหน้า 21 นะคะนักเรียนมีอยู่ อ้าวธนากรตาใจเฮลโหลสบายดีนะคะ
บายเลยครับไม่เคยเป็นอะไรเลยครับ
ค่ะดีแล้วค่ะ โอเค
<sighs>
อันนี้คือต้องรู้จักภูมิใจนะคะไม่ใช่โอ้โหย ชีวิตนี้ฉันภูมิใจฉันหล่อ ฉันหล่อมากแกขี้เหร่ฉันหล่อกว่าแกอะไรแบบเนี้ย นักเรียนอย่าไปมุ่งแต่เรื่องนี้นะคะ มุ่งเรื่องอื่นด้วย เรื่องเรียนก็ได้เรื่องเล่นเกมก็ได้เรื่องอะไรก็ได้แล้ว คือไม่ใช่แต่เรื่องความหล่ออย่างเดียวนะคะเหมือนธนากรตอนเนี้ยหล่อแล้ว หล่อแล้ว ต่อไปค่ะข้อที่6ความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะคือความรู้สึกว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมีส่วนรับผิดชอบในความเจริญและเสื่อมของสังคม อย่างเช่นการเข้าเรียนออนไลน์ นี้เนี้ยคือความรับผิดชอบต่อสังคมสังคมห้องม.2/3 ถ้าเข้าเรียนครบก็คือเป็นหน้าตาของครูประจำชั้นของเพื่อนๆในห้องโอ้ยห้องนี้สุดยอดมากเข้าเรียนครบ พอหายไปสัก 2-3 คนเหมือนธนากรแบบนี้ หายไปไม่ได้แจ้งครูเลยว่าเป็นโควิดป่วยหนัก ครูก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้เสื่อมเสียไปเลยห้องนี้เข้าเรียนไม่เคยครบสักครั้งเรียนกับครูมา3 ครั้ง
เออ
วิชาอื่นก็ไม่เคยครบครับ
นั่นแหละ
ไม่เคยครบสักวิชา
มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับผมหรอกครับเป็นไม่เป็นมันไม่เกี่ยวกับผมหรอกครับมันเกี่ยวกับเพื่อนครับเพื่อนเขาก็ไม่เข้าครับ
นั่นไงก็คือทุกๆคนไงก็พูดถึงรวมๆไงทุกๆ
อ้า
ต่อไปข้อที่7ก็คือสร้างความสัมพันธ์ สร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคลนะคะ เล่นเกมกันก็เป็นการสร้างสัมพันธภาพแล้วค่ะนักเรียน แต่ว่าจะรักษาสัมพันธภาพในเกมไว้ได้หรือเปล่านะคะ ในเกม เหมือนอยู่ข้างนอก
อ๋อเกมเดี๋ยวนี้ก็ขี้เกียจเล่นแล้วครับ
ข้างนอกรักกันโหยรักกัน
เดี๋ยวนี้สังคมเกมแย่ครูผม ไม่อยากเล่น
ข้างนอกรักกันมากพอเข้าเกมแค่นั้นแหละโอ๊ย มึงกูสับโอ้ยนู่นพ่อขุนรามคำแหงมาเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้สังคมเกมก็อย่างเงี้ยแหละครับ
มันแย่ครับครูสังคมเกมมันแย่ผมเลิกเล่นแล้ว
สังคมเกมมันแย่ครับ
ครับครับ
นี่เดี๋ยวนี้ก็ขี้เกียจเข้าเกมแล้วเข้าแต่ Google นะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นนท์
ครับอุ้ยสุดยอดสุดยอดมาก
ใช่นนท์ไม่ได้แล้ว
ต่อไปอ้าวข้อที่8คือการสื่อสารคือความสามารถในการใช้คำพูดและภาษาท่าทางนี่ไงการสื่อสารเมื่อกี้ที่มีเพื่อนหลุดคำศัพท์สมัยพ่อขุนรามคำแหงมาอันนี้ก็คือนักเรียนคุยกับครูใช่ไหมมันก็ไม่ควรจะใช้คำพูดแบบนี้คุยกับเพื่อนบางคน
อ้าว
เขาเป็นผู้ดี เขาไม่อยากได้ยินคำศัพท์สมัยพ่อขุนรามคำแหงเราก็ไม่ควรจะไปพูดใส่เพื่อน ไอ้บางคนแบบ
เออ
คิดว่าสนิทแต่สนิทไม่จริงนะ สนิทแค่ขำๆอะไรเงี้ยอ่างไปพูดมึงกูใส่เพื่อนไม่ได้นะ เพื่อนไม่ขำด้วยนะจะโดนต่อยแทน
ของผมสนิทกับไอ้ชานนท์มากเลยครู
เหมือนกับไอธนาชาติอะครูมันไปแบบสนิทขำๆกับคนในแคนนะเขาอายุ16อะไปพูดกูเหมือนกับเขาอะ
อันนี้ต้องเรียกคุณธนชาตินะไม่ใช่ไอธนชาติ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย เคยอะไร
ชาตินะคะ เนี่ยใช้
มันเป็น
ครู
สำนวน
คนอย่างนี้
ชานนท์มันพูดครูมันด่าเขาเลยอ่ะ ผมไม่เคยพูดผมเรียกเขาว่าพี่พี่พี่
อะไร หยุด หยุดใส่ร้ายผม
ต่อไปต่อไปต่อไปอาจจะจบแล้วจะจบแล้ว
ไม่ ไม่จำไม่จำ
ข้อที่ 9การตัดสินใจ
ไม่ต้อง แฉกัน
ต่อไปข้อที่9ค่ะการตัดสินใจคือความสามารถในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างมีระบบนะคะ ข้อที่ 10การแก้
อืมอืม อืม อืม
สอนไม่ได้ค่ะ
ไม่มีอะไรทำ
ไปให้ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ ปิดไมค์ให้ด้วยนะคะสอนไม่ได้ค่ะตอนนี้ มีเสียงแทรกขอบคุณค่ะ ข้อที่10ค่ะการแก้ไขปัญหาคือความสามารถในการรับรู้ปัญหา สาเหตุนะคะแล้วก็สามารถวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียนะคะของทางเลือกประเมินทาง และลงมือแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะคะ ข้อ11จัดการกับอารมณ์ค่ะคือความสามารถในการรับรู้อารมณ์ของตนและผู้อื่นนะคะ
เอาลง
รู้ว่าอารมณ์มีผลต่อการแสดงพฤติกรรมนะคะ แล้วก็ รู้วิธีการจัดการกับอารมณ์โกรธแล้วก็ความเศร้าค่ะที่ส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจนะคะได้อย่างเหมาะสม สวัสดีค่ะ น้องชายธนากรเข้าเรียนด้วย อ่ะ อันนี้นะคะ ข้อ 11 เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ จัดการกับอารมณ์นะคะ นักเรียน ถ้าเราจัดการกับอารมณ์ตัวเองได้ รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้โกรธ แต่ บางคนอะโกรธ ชอบทำร้ายตัวเอง ต่อยกำแพง ต่อยเพื่อน อันนี้คือทำร้ายผู้อื่นก็มี
ถ้าโกรธผมเข้าห้องน้ำอย่างเดียวเลยครับ
อันนี้นะคะเรา
เข้าห้องน้ำอย่างเดียวแล้วก็มีหูฟังอันนึงแล้วก็เปิดน้ำดังๆอะครับ
อันนั้นได้ ไม่ส่งผลเสียต่อใครเลย จ้ะ แล้วข้อสุดท้ายค่ะ จัดการกับความเครียด ก็คือความสามารถในการรับรู้ถึงสาเหตุของความเครียด รู้วิธีผ่อนคลายความเครียด บางคนโหยเครียดมาก เรียนเยอะมากเลยวันนี้เรียน 7 ชั่วโมง
เข้าห้องน้ำครับเลยเครียด
ไปผ่อนคลายความเครียดด้วยการเล่นเกม แต่สุดท้ายเป็นไงคะ
เล่นเกมยิ่งหัวร้อนครับต้องเข้าห้องน้ำอย่างเดียวครับใครเครียด
เครียดหนักกว่าเดิม ตอนนี้ record อยู่นะคะ
ครับ
หมกมุ่น
ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการผ่อนคลายความเครียดของนักเรียนนะคะ มีหลายแบบ เช่นบางคนไปเตะบอล ไปเล่นบาส ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปดูหนัง บางคนฟังเพลงอะไรพวกนี้นะคะ มีกิจกรรม ที่สามารถทำให้รู้จัก
ไอ้แค่เพื่อนก็มี
ไป
จัดการกับความเครียดได้
ระบายใส่เพื่อนสุดท้ายเพื่อนก็เป็นหมา
<laughs> คุณ
ใช้เพื่อนไม่หนา อยู่นะคะ นักเรียนคะก่อนที่จะพูดนักเรียนช่วย ยกมือหรือว่าขออนุญาตในการพูดก่อนนะคะ เข้าใจไหมคะคุณชานนท์ ขออนุญาตปิดไมค์ค่ะ โอเค องค์ประกอบของทักษะชีวิตนะคะ มีทั้งหมด 12 ประการด้วยกัน 12 ประการนี้ค่ะนักเรียนเราจะมาทำใบงานที่ 1 ค่ะ อยู่หน้า 22 เขียนวันที่ด้วยนะคะ วันนี้วันที่ 18 อยู่หน้า 22 นะคะ ก็คือให้นักเรียนค่ะ อ่านสถานการณ์แล้ววิเคราะห์ทักษะชีวิตที่ควรนำมาใช้ ทักษะชีวิตก็คือทั้ง 12 ข้อเมื่อกี้นะคะ อยู่หน้า 21 นะคะ ทั้งหมดเนี้ย เอามาลองดูว่าเราจะเลือกข้อไหนมาแก้ไขในสถานการณ์ทั้ง3สถานการณ์นี้นะคะ ให้เวลาทำ ธนชาติทำงานได้แล้วค่ะ บดินทร์กรอยู่ในรถนะคะ ไม่มีหนังสือ เดี๋ยวกลับถึงบ้านทำด้วยนะคะ ธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ ธีรศักดิ์สวัสดีค่ะ ธีรศักดิ์ครั้งที่สาม
ครับครูครับรู้แล้วครับครู โอ้รู้แล้วครับทำงานของเก่าอยู่
ของเก่าอะไรครูสั่งให้ทำวันนี้ทำของใหม่ก่อนของเก่าค่อยไปตามไง
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้ไงครูเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยตารางอ่ะ
โอ้ เสร็จแล้วเหรอ
ใช
ไม่ใช่
่
แกไม่ได้ฟังที่ครูสอนเลยเหรอเดี๋ยว
ไม่ใช่อันใหม่ อันเก่า
เอาคลิปนี้ไปฟ้องแม่แก
เอาหูผิดอะไรอ่ะ
แกไม่ได้ฟังครูตอนนี้แกครูบอกว่าให้เราอะทำแบบฝึกหัดทำใบงานที่1หน้า22กิตภัทรนามะ
ครับครับครับรู้แล้วครับ
กิตภัทรนามะกฤษดาสุขเกิดมา เดี๋ยวจะเรียกถาม คนที่ไม่เข้าเรียนวันนี้มีสุภสิน กิตภัทรนามะ นิธิต พนาดุล อาทิตย์นะคะ5คน แล้วก็ ที่เหลือเข้าครบขาด5คนนะคะ มีทั้งหมด29คน เดี๋ยวนักเรียนทำรายงานนี้เสร็จนะคะ ให้นักเรียนส่งเข้าใน กลุ่มเช่นเดิมนะคะ เขียนด้วยลายมือสวยๆนะ ทักษะชีวิตนะคะที่ควรนำมาใช้นะคะ จะอยู่ในหน้า 21 นะคะ 12 ข้อเมื่อกี้นะ 12 ข้อเมื่อกี้นะคะ